ก็เห็น
เต่าทองเต่าทองของน้องมีหนวด
เต่าทองของน้องมีหนวด
เต่าทองของน้องมีหนวด
พี่เอาจะหลวดไปยิงเต่าทองสายบัว
เราจะลวดไปเสียเต่าทอง สายบัว
ให้น้องเตรียมตัวพี่จะยกขันหมากมาเดือนสี่ไปแต่งเดือน
แต่งเดือนห้าเดือนสี่
ห้าไปแต่งเดือน
หก
ให้น้องเตรียมโคกพี่จะยกสากมา
ลามาลีลา
ปัดกวาด เสือสาดปัดกวาดให้ดี เสือสาดปัดกวาดให้ดี
เสือสาดปัดกวาดให้ดี
ค่ำคืนนี้พี่จะปี้น้องนา เนี่ยมันต้องเซ็นเซอร์ไงมันเริ่มมา
นี่ ใครแต่งอ่ะ
พี่ตุ้ยไม่มีเซ็นเซอร์พี่ตุ้ย
เอาใหม่พี่เดี๋ยว
สดพี่มันวงเล่าเลยวง
ผม นี่เดี๋ยวผมแก้วเหล้าไปวางลงปากพี่มันจะเซ็นเซอร์พอดี
เฮ้ยเขาไปคิดเพลงมาจากไหนอะ
ไม่พี่เที่ยเขาคิดได้
คน
มันจะมาเรื่อยๆ
คน
คนแบบอารมณ์ดี
วิปริตไม่ดีอ่ะ
เหมือนพี่เบิร์ดเพลงพี่เบิร์ดตรงกับผมเลยนะ
คนดีๆ คือว่าคนดีๆ
อะไรวะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
คนดีๆเขาคิดไม่ได้หรอก
เฮ้ย
ใจดันไม่ดันดองเลย
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอะแสดงว่าสนใจคณะเพลงพี่เชษมากเลย
ผีเสื้อ
เอ้ย แรงยังสนใจเลย
พี่เช่นร้องเพลงดีนะ
ผมหิวพี่อะถ้ามีข้าวปากกับมันแล้ว
เช้าตื่นมาเชษตาย
แล้วพี่เชษ พี่เชษร้องเพลงใจลูกหนูได้เปล่า
ใจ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 
อะไรนะทางโค้ง
รับโค้งไอ้ทางโค้ง มันจะเลี้ยวไปไหนเนี่ย
กลัวแหกโค้ง
ก็สะพานโค้งตรงบางเนี่ยบางสาวเนี่ยสะพานโค้งอะมั้ยกลับมาเจอสะพานโค้ง
ไม่ดีว่ะสะพานตรงนี้
ครับเอาโค้งดีกว่า
ต้นสูงเอ้ยแต่ก่อนมันสูงอะรถมันจะสลับเบา
ไอ้แก้ว